จะดีแค่ไหนครับถ้าคุณมีเทคนิคที่สามารถใช้งานได้ง่ายและทำกำไรได้จริงในแต่ละวันโดยที่ไม่ต้องเข้าใจกราฟอะไรมากมายแค่เพียงกดตามเงื่อนไขก็สามารถทำกำไรได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีวันนี้จะเป็นวิธีไหน อ่ะไปครับโอ้โหราคาลงมานะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ กราบสวัสดีนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเจออีกแล้วครับสำหรับคลิปดีๆในการเทรดนะวันนี้เรามีเทคนิคดีๆที่จะมาแนะนำกันนะครับเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยสำหรับเทคนิควันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าทำไงบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเพื่อเปิดบัญชี 8xtrade และยังได้รับเงินทดลอง 10,000 เหรียญเพื่อนำไปเทรดในเทคนิควันนี้กันได้เลยนะครับและข่าวดีสำหรับมือใหม่นะครับตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีนะมีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยนะสอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์และยังมีไลฟ์สดนำเทรดกันอีกด้วยเพียงแค่สแกน QR Code กลางหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยนะแล้วก็ทักเข้ามาเพื่อได้ขอรับสิทธิ์ได้เลยนะครับได้รับสัญญาณฟรี sigzy 1 นาทีเพื่อนำไปใช้งานฟรีๆกันได้เลย เมื่อเพื่อนๆกดสมัครบัญชีเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการตั้งค่ากราฟเราต้องมาที่ตรงนี้ก่อนประเภทกราฟนะแล้วเราก็มาเลือกแท่งเทียนเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้แท่งเทียนที่เป็นแท่งเขียวแท่งแดงแบบนี้นะพร้อมที่จะนำมาเทรดกันแล้วนะฮะต่อมาเรามาเลือกตรงนี้นะช่วงเวลาแท่งเทียนเนี่ยให้เราปรับมาเป็น1นาทีเพราะว่าเราจะเทรดแบบ1นาทีสำหรับในคลิปนี้นะครับแท่งเทียน1แท่งก็จะเป็น1นาที1นาที1นาทีแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาใส่ indicator กันดีกว่า indicator ในวันนี้เราใช้อยู่3ตัวนะตัวแรกนะครับมาที่ตัวชี้วัดก่อนเลยให้เราพิมพ์ค้นหาเลยนะครับว่า fractal อย่างนี้นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวแล้วเราจะปรับตรงนี้เป็นเลข3นะนอกนั้นเราไม่เปลี่ยนอะไรกดเลือกใช้นะครับตัว fractal ก็จะเป็นลูกศรอย่างนี้นะขึ้นลงอย่างนี้เลยนะครับเพื่อง่ายต่อการเข้านะเดี๋ยวอธิบายวิธีการเข้าง่ายๆนะครับถ้า fractal ชี้ขึ้นนะเราจะเตรียมตัวกดลงนะในแท่งหน้าเห็นไหมมันก็ลงเลยถูกต้องไหมกดเนี่ยลูกศรชี้ขึ้นกดลงถูกต้องเลยลูกศรชี้ลงกดขึ้นอ่ะก็วินเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมชี้ขึ้นกดลงชี้ลงแต่อันนี้ก็ไม่รู้จะวินหรือเปล่านะครับอันนี้ชี้ขึ้นกดลงใช่ไหมฮะชี้ลงกดขึ้นอ่ะก็วินกันเยอะนะแต่ก็มีแพ้เหมือนกันซึ่งการที่เราจะใช้แค่ fractal อย่างเดียวมันก็แม่นในระดับหนึ่งแต่ถ้าเรามีตัวคัดกรองอีก2ตัวที่จะมาช่วยในการคัดกรองมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันดีกว่าครับว่าตัวคัดกรองที่ผมจะนำมาเพิ่มนั้นคืออะไรมาที่ตัวชี้วัดครับแล้วไปที่เส้นค่าเฉลี่ย moving average นะครับ ตรงนี้เราจะปรับเป็นเลข6ตรงนี้ SMA เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ผมขอปรับเป็นสีฟ้า นะฮะเสร็จแล้วก็กดเลือกใช้นะครับตรงนี้เรียบร้อยนะฮะต่อมานะครับเราจะใส่อีกเส้นหนึ่งคือ SMA 3 กดที่ตัวชี้วัดจะไปที่เส้นค่าเฉลี่ย moving average เราจะปรับเป็นเลข3นะตรงนี้ SMA เหมือนเดิมตรงนี้จะปรับเป็นสีเหลืองนะ เสร็จแล้วกดเลือกใช้ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเราจะมีอีก2เส้นขึ้นมาเกะกะเกะกะที่หน้าจอนะซึ่งมันเป็นตัวบ่งบอกเทรนด์นะครับโดยความหมายของมันเนี่ยเราจะดูง่ายๆเลยนะครับ2เส้นนี้มันจะวิ่งขนานกันถ้าเป็นทิศทางขาลงหรือขาขึ้นที่คงที่นะเห็นไหมถ้าเกิดว่าขาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะขนานกันไปแต่ถ้าเกิดมีการตัดกันเกิดขึ้นมา จะเป็นลักษณะของการกลับตัวนะครับโดยเราจะยึดเส้นสีเหลืองเป็นหลักถ้าเส้นสีเหลืองตัดลงมาและอยู่ต่ำกว่าเส้นสีฟ้านั่นแหละคือขาลงนะแต่ถ้ามีการตัดขึ้นนะฮะตัดขึ้นโป๊ะเนี่ยแสดงว่ามันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะแต่อาจจะกลับขึ้นกลับน้อยอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะต้องดูในเทรนด์มันอีกทีอย่างนี้ตัดโป๊ะเห็นไหมก็ขึ้นยาวเลยนะครับก็เป็นตัวบ่งบอกว่ามีโอกาสที่มันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นและขาลงนะฮะซึ่งในจุดเนี้ยเราก็จะเอามาเป็นตัวประกอบในการใช้งาน Fractal แล้วก็ Confirm ด้วยการตัดซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถเทรดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างนี้นะครับมันเกิด Fractal ชี้ขึ้นแบบนี้และพอดีเกิดการตัดพอดีเห็นไหมแล้วก็เส้นสีเหลืองตัดลงมาต่ำลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับก็คือ confirm เลยครับทั้ง Fractal ทั้ง SMA นะบ่งบอกว่าแท่งต่อไปเรากดลงได้เลยนะครับอาจจะรอจังหวะมันย่อขึ้นมานิดนึงแล้วกดก็ได้นะครับทำให้เรา win ได้อย่างสวยๆนะครับและมันก็ยังแดงอีกหลายแท่งเลยเห็นไหมฮะอย่างตัวอย่างในอันนี้นะครับ Fractal ชี้ลงให้เรากดขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราจะกดเลยเราก็ win เหมือนกันแต่ถ้าเราจะรอ confirm มีการตัดก่อนแล้วเราก็มากดแท่งนี้มันก็ confirm ได้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ยัง win อย่างสวยงามขึ้นยาวๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือวิธีการเข้าง่ายๆเลยนะเมื่อมีลูกศรเรารอตัดก่อนนะฮะเพื่อเป็นการยืนยันทั้ง2 indicator เพื่อให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับเรียบร้อยแล้วครับวิธีการเข้าง่ายไหมเดี๋ยวเราไปลองทดสอบมันดูดีกว่านะครับว่าเราจะเทรดกำไรได้หรือเปล่าเราจะเทรดแค่2ไม้พอนะเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยครับ มาแล้วครับหาคู่ใหม่นะครับตรงนี้ผมเห็นลูกศรชี้ลงนะสำหรับตัว AUD CAD นะครับเราจะเตรียมตัวกดขึ้นนะฮะเพราะทิศทางมันค่อนข้างจะเป็นขาขึ้นโอเคมันมีลูกศรชี้ขึ้นนะครับให้กดลงแต่ว่าผมยังยืนยันที่จะกดขึ้นอยู่เพราะว่าตัว SMA เส้นสีเหลืองมันยังเป็นคู่ขนานขึ้นไปนะฮะแสดงว่าแนวโน้มมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับไม้แรกเริ่มต้นที่ 2,000 บาทเลยนะฮะเพื่อที่จะทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ผมขอสัก2ไม้ก็พอนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้นี้จะวินไม้แรกเลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ยมันยังไหลขึ้นสวยๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีแนวโน้มขึ้นสวยๆเลยนะฮะโอ้โหตอนนี้ขึ้นยาวๆเลยครับขึ้นยาวๆนะฮะตามเทรนเลยนะครับถ้าเราเทรดตามเทรนหลักค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ3 2 1โอเคไม้แรกสวยๆนะฮะได้ไปแล้วนะครับจัดไปได้มาที่ 1,744.45 นะครับเรา win มาอย่างสวยงามนะครับไม้ 2,000 ครับเดี๋ยวเราไปจัดไม้ที่2กันดีกว่านะครับหาคู่ต่อไปนะครับเฮ้ยคู่นี้สวยนะครับมันตัดแล้วนะแล้วก็ชี้ขึ้นนะครับเจอตัวกดลงนะเดี๋ยวรอย่อรอราคานิดหนึ่งนะครับกดลงไม้นี้นะฮะ อ่ะไปครับโอ้โหราคาลงมานะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเมื่อเราเข้าแล้วเราก็จะเทรดตามระบบนะฮะถ้ามันไม่ win เดี๋ยวเราจะทบไม้กันนะฮะตอนนี้ก็ เริ่มลงนะครับเริ่มลงแนวรับยังอยู่ด้านล่างนะยังมีราคาที่จะวิ่งได้อยู่นะครับรอดูกันนะฮะ เราใส่ไปที่ 2,000 บาทในไม้แรกเช่นเดียวกันนะครับใครครับลงสวยๆครับกลับตัวค่อนข้างสวยนะเพราะมันตัดกันแบบสวยงามนะครับนะเวลาหมดอายุอย่างรวดเร็วนะครับ3 2 1 เควินไปนะครับไม้นี้จัดไปอีกแล้วครับได้ 1,744.06 นะฮะสวยงามมากแป๊บเดียวเองครับ2ไม้เรียบร้อยนะครับได้มาที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับโอเคไหมครับสำหรับกำไรแบบนี้นะครับ เมื่อลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานดูเลยก็ได้นะครับผมว่ามันง่ายพอสมควรนะแต่ต้องรอนิดนึงนะครับรอ confirm ก่อนนะครับ มาเรามาสรุปผลการเทรดภายในวันนี้กันดีกว่านะฮะผลการเทรดวันนี้นะครับเทรดไป2ไม้นะครับได้กำไรมาอยู่ที่ 3,488.51 นะฮะด้วยวิธีการ Fractal นั่นเองนะครับโดยการรอสัญญาณแล้วก็รอการตัดนะเพื่อ confirm ทิศทางที่ชัดเจนนะครับเมื่อทุกอย่างเป็นไปทางที่สวยงามแล้วก็สามารถกดเทรดตามทิศทางนั้นได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะชนะสูงนะครับก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับชอบไม่ชอบเทคนิคดีไม่ดียังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาแก้ไขกันให้ฟังนะฮะ โอเคครับก็วันนี้เทคนิคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครนะที่อยากจะเข้ากลุ่มเพื่อที่จะเข้ามาเทรดเรียนรู้ด้วยกันนะก็อย่าลืมนะครับเพราะตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีนะมีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยนะฮะสอนโดยโค้ชมืออาชีพนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับสอนทุกวันเลยนะครับมีไลฟ์สดนำเทรดด้วยนะใครอยากเข้ามานะครับก็สแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยนะทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีและรับสัญญาณ sigzy 1 นาทีนำไปเทรดกันได้อีกด้วยนะ วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับสำหรับนักเที่ยวสายเทรดคลิปนี้เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.